เจ้าชายสิทธัตถะจ้ะ
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right, balance is the guide.
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not too much work, not too much play, balance is the way.
This path so easy to follow. Keep your balance wherever you go. Now wave goodbye to your sorrow. Don't wait till tomorrow. Now I've learned what the Buddha says. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right, balance is my guide.
Not too much work,
not too much play,
let's walk the middle way.
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ฟังอยู่หรือเปล่าจ้า ดูอยู่หรือเปล่าจ้า ดูอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะ ประการที่สอง ถึงไหนมาถึงประการที่สองเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ย
ฝึกตัวให้เข้มข้น ประการที่หนึ่งรักษาศีล
อ๋อจ้ะ ตัวลูกจะต้องมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ และจะต้องมีความตั้งใจที่จะฝึกฝน อบรมตนเองให้ได้อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ อีกทั้งตัวลูกจะต้องหมั่นรักษาใจให้กลับ มารวมหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายให้ได้ตลอดเวลา ทั้งหลับตาและลืมตา สองเวลาที่กลางกายจ้ะ
Though I've got many worries, I'm not afraid. Though people don't understand, I don't mind. 'Cause we must do our homework. If you will practice, this will help our mind. Close your eyes, think of the Buddha's ones. If we dream of Buddha, we will be happier. Open your eyes, think of Buddha's once again. Just always think of Buddha at your center. At the swing base, that's all. At the swing base, that's all. Though we can't see Buddha yet at the center, just relax and come inside. That's important. If you don't have time, it doesn't matter. Just rest your mind at center of your body. Close your eyes, think of the Buddha's ones. If we dream of Buddha, we will be happier. Open your eyes, think of Buddha's once again. Just always think of Buddha at your center. At the swing base, that's all. Close your eyes, think of the Buddha. Just two times, that's all. Open your eyes, think of Buddha's once. At the swing base, that's all. Close your eyes, think of the Buddha. Just two times, that's all. Open your eyes, think of Buddha's once. At the swing base, that's all. Close your eyes, think of the Buddha's one. Open your eyes, think of Buddha's one. Just two times, that's all.
เพื่อไม่ให้ความโลภความโกรธและความหลงก็มาครอบงำจิตใจของตัวลูกได้ และตัวลูกจะต้องไม่อยากเด่นอยากดัง ไม่ติดในลาภสักการะอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น สิ่งใดที่จะทำให้ใจของลูกตัวของลูกไม่ดีไม่บริสุทธิ์ ตัวลูกก็อย่าเข้าไปใกล้ และพยายามออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ ที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและการประพฤติพรหมจรรย์ เพราะถ้าหากแต่ลูกหลงไปติดหรือเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอุปสรรคที่จะมาขัดขวาง การประพฤติปฏิบัติธรรมและการฝึกฝน อบรมตนเองของตัวลูก ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ ใจของตัวลูกไม่บริสุทธิ์อย่างเต็มที่ พอเป็นเช่นนี้อานิสงส์บุญดังกล่าวก็จะส่งผลได้ไม่เต็มที่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นการที่ตัวลูกต้องการอยากจะให้ กายวาจาใจได้สะอาดบริสุทธิ์อย่างเต็มที่นั้น ตัวลูกจะต้องมีความมักน้อยสันโดษ หรือยินดีและพอใจในปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ตัวลูกจะต้องไม่ติดในคนสัตว์สิ่งของและเรื่องราวต่างๆ อีกทั้งตัวลูกจะต้องห่างไกลจากคนพาลซึ่งจะชักพาให้ใจของตัวลูกตกต่ำ นอกจากนี้ตัวลูกจะต้องหมั่นน้อมใจให้กลับ มาหยุดนิ่งอยู่กับความบริสุทธิ์ภายใน อยู่กับมหาปูชนียาจารย์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บ่อยๆ พร้อมกับตอกย้ำเป้าหมายและอุดมการณ์ในการสร้างบารมีของตนเอง อยู่เสมอๆว่า เรามีเป้าหมายที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม เราจะต้องไปสู้รบปรบมือกับศัตรูที่แท้จริงซึ่งก็คือพญามารให้ได้ เพื่อที่จะตัวลูกจะได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองและผู้อื่นให้ได้ ชีวิตคือการเข้ากลาง อย่าเอาใจออกจากกลาง อย่านอกใจ นี่นะ ใจต้องอยู่ใน กลาง และในทุกๆครั้งก่อนที่ตัวลูกจะเข้านอน ตัวลูกก็ต้องหมั่นนึกถึงบุญแล้วก็นึกทบทวนความบริสุทธิ์กายวาจาใจ แล้วก็ตรวจดูข้อบกพร่องตัวเองอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ เช่นที่ต่างว่า วันนี้เนี่ยเราได้ แอบไป กระซิบ นินทา มัวแต่จับผิดจับ ไม่จับไม่จับดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนักสร้างบารมีบ้างหรือเปล่าเป็นต้น ซึ่งจะทำให้เสียเวลาในการสร้างบารมี ถ้ามีตัวโลกก็ต้องแก้ไข ข้อบกพร่องหรือนิสัยเหล่านั้นให้หมด ไปจากใจของตัวลูกให้ได้ ส่วนลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคนที่อยากจะได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ ลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคนก็จะต้องหมั่นสั่งสม ความบริสุทธิ์กายวาจาใจตามตัวลูกไปด้วย ยิ่งตัวลูก และลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคน มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นผลทำให้ ใจของตัวลูกและลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคน หยุดนิ่งแล้วก็บรรลุธรรมได้โดยง่าย และตัวลูกและลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคน ก็จะได้มีโอกาสมาศึกษาวิชา dhammakaya ดังที่ตัวลูก แล้วก็ลูกๆอุบาสิกาเขตในทุกๆคน ได้ตั้งความปรารถนาไว้ด้วยดีมาตั้งแต่ต้นนั่นเอง
สาธุ
ประการที่สาม ตัวลูกจะต้องตั้งใจ ทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังอย่างไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เช่นนี้ไปจนตลอดชีวิต คือตัวลูกต้องเป็นผู้ที่ว่าง่าย ไม่เรื่องมาก และก็มีความมุ่งมั่นในงานการสร้างบารมีแต่เพียงอย่างเดียว และพูดภาษาบ้านๆก็คือว่าอย่างไรก็ว่าตามกัน เป็นพันเตี่ยพันตะวันที่โชนนิรันดร์ ก็ต้องเป็นพันเตี่ย ไม่ใช่พันเคียเหมือนขี้ต้อย ที่ต้องเคลียร์กัน ถึงจะจุดไฟติดได้ อีกทั้งตัวเราจะต้องสร้างบารมีแบบเช้ากระมังเย็นกระมัง ไม่ใช่เช้าช้อนเย็นช้อนอีกด้วย ต้องทำให้แบบ ให้เต็มที่แบบสุดๆไปเลย
ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสดสดไม่มีหยุด ถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน จะมัวมาให้คาอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ สุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลย เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลย เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ
ประการที่สี่ ตัวเราจะต้องประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็รู้จักใช้สมบัติพระศาสนาให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อีกทั้งตัวลูกจะต้องรู้จักประมาณในการใช้ปัจจัยสี่ เพราะแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ผู้มีบุญเขตนอกจะได้มา สร้างบารมีนี้ ผู้มีบุญเขตนอกเหล่านั้นจะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเด็ดทีเดียว เพราะฉะนั้นแต่ลูกจะต้องรู้จักรักษาสมบัติของพระศาสนาไว้ให้ดี แล้วก็จะต้องนำทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจบเหนือหัว มาใช้เกิดประโยชน์ต่องานพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุด เพื่อที่บุญกุศลจะได้เกิดขึ้นกับผู้มีบุญเขตนอกเหล่านั้น อย่างเต็มที่เต็มกำลัง คือทำน้อยก็จะได้บุญมาก ทำมากก็จะได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนี่นะจ๊ะ ประการที่ห้า ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ แต่ลูกก็จะต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความอดทนต่อความลำบากตรากตรำความอดทนต่อความหิวกระหาย ความอดทนต่อการกระทบกระทั่ง จึงการถูกดูหมิ่นดูแคลนด้วยคำพูดที่ไม่ดี ที่เสียดสีต่างๆนานาเป็นต้น และสุดท้ายท้ายสุดตัวลูกก็จะต้องมีความอดทนต่ออำนาจกิเลส นอกจากตัวลูกจะต้องมีความอดทนแล้วตัวลูกจะต้องมีความวิริยะอุตสาหะอีกด้วย คือหนักก็เอาเบาก็สู้ ลุยหน้าอย่างเดียว เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ไม่ได้เกิดมาซ่อมบารมี เท่านั้น ประการที่หก ตัวลูกจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเคารพ เจียมเนื้อเจียมตัว รู้จักประมาณตนเอง ไม่มีทิฏฐิมานะ ยอมทุกอย่างให้ทุกๆคนได้ทำความดี เพื่อที่ตัวลูกจะได้มีบุญบารมีติดตัวไปมากๆนั่นเอง ประการที่7เอ๊ะมันเยอะไว้ว่าเจ้าเนี่ย
ดีครับดีครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวลูกก็จะต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ เพื่อที่ตัวลูกจะได้มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ภายในให้กับตัวเอง เมื่อตัวลูกมีที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงภายในให้กับตัวเองได้แล้ว ตัวลูกก็จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ อีกทั้งตัวลูกก็ยังจะสามารถ รับบุญช่วยงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ถ้าหากตัวโลกสามารถที่จะปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นผู้รู้ณกลางกาย ที่จะเป็นผู้เปิดเผยเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตให้กับตัวลูก ที่ชัดใสสว่างและก็ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมกายแล้ว ตัวลูกก็สามารถที่จะเปิดเผยความลับของชีวิตของตัวเราเอง ที่ปิดตาย ให้กลายเป็นความรู้ที่เปิดตัวได้ ซึ่งก็จะทำให้ตัวลูกสามารถแจ่มแจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และความสงสัยในตัวเองก็จะหมดไป ซึ่งก็จะพลอยทำให้ตัวลูกสามารถ ที่จะตอบคำถามหรือข้อสงสัยที่ชาวโลก ยังสงสัยและค้างคาใจไปได้ ยิ่งตัวลูกศึกษาได้ลึกซึ้งเพียงใด ตัวลูกก็จะยิ่งสามารถ ตอบคำถามได้กว้างไกลและก็ละเอียดลุ่มลึกมากขึ้นไปเพียงเท่านั้น นอกจากนั้นตัวลูกก็ยังสามารถ ที่จะไปหาท่านเทพบุตรท่านเทพธิดา ภูมิเทวา หรือคุณพ่อคุณแม่ของลูก ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาชัยนาทาวน์ ได้ตามความปรารถนา ที่ตัวลูกได้ตั้งใจไว้โดยวิชาธรรมกายตามที่ตัวลูกได้ศึกษาไว้ดีแล้วได้อีกด้วย ภพต้องมิอาจกั้นระหว่างลูกกับท่านทั้งสองได้ พอถึงเวลาที่ตัวลูกจะต้องละจากโลกนี้ไป แต่ในสองแห่งบุญคุณความดีและพระธรรมกายที่ตัวลูกได้เข้าถึง ตัวลูกก็จะได้เดินทางกลับไปแวะพักกลางทางที่ ดุสิตบุรีวงศ์วิเศษเขตในได้อย่างสง่างาม แล้วก็จะทำให้เราเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายต่างแซ่ซ้องสรรเสริญ และก็อนุโมทนาบุญกับตัวลูกกันทั่วทั้งเทวโลก ประการลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ในครั้งนี้เนี่ย ตัวลูกก็ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนกระทั่งหมดอายุไข แต่ในการเดินทางกลับมาสู่เทวโลกของตัวลูกในครั้งนี้ จะเป็นการกลับมาอย่างผู้มีชัยชนะ สมควรในการต้อนรับสรรเสริญ ของเหล่าเทวดาทั้งหลายนั่นเอง โอ้เวลาที่เทวดาต้อนรับนี่นะ หนุกหนานบุญบันเทิงทีเดียวนะ ซึ่งเรื่องราวการฝึกฝนอบรมตนเองทั้งหมดดังที่ได้กล่าวมาโดยย่อนี้ เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แต่จะให้พูดกันต่อไปอีกก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย นักขนาด แต่ในการที่ตัวโลกหรือลูกๆบาสิกาเขตในคนไหน จะได้รับอานิสงส์บุญโดยย่อดังกล่าวซึ่งคืออานิสงส์ แห่งบุญที่เกิดจากการทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เป็นอุบาสิกาอยู่เขตในมาโดยตลอดนั้น อย่างเต็มที่เต็มกำลัง แบบ absolutely perfect หรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาก่อนหรือมาทีหลัง แต่สิ่งที่สำคัญขึ้นอยู่กับว่าเมื่อมาอยู่แล้วเนี่ย ตัวลูกและลูกๆอุบาสิกาเขตในได้ตั้งใจ ฝึกฝนอบรมตนเองและสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังมากน้อยเพียงใด ซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก นี่นะจ๊ะ บางทีมาก่อนก็เป็นเช้าช้อนเย็นช้อนก็มี นี่นะจ๊ะเช้าชามเย็นชามก็มีเช้ากระมังเย็นกระมังก็มี มาทีหลังก็เช่นเดียวกันเนาะ แต่ถ้าหากแต่ลูกและลูกๆบาสิกาเขตในคนไหน ปรารถนาอยากที่จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญโดยย่อ ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ซึ่งเป็นอานิสงส์แห่งบุญโดยย่อคร่าวๆ เป็นเพียงส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้น แต่ลูกและลูกๆบาสิกาเขตในทุกคนก็จะต้องไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิตเพราะเรายังไม่ชนะพญามารเขา และจะต้องตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ตามที่กล่าวไปแล้วให้ได้ ถ้าหากตัวโลกและลูกๆบาสิกาเขตในทุกคนทำได้อย่างนี้เป็นอย่างน้อย ไปจนกระทั่งหมดอายุไข อานิสงส์แห่งบุญดังกล่าวก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวลูก และลูกๆบาสิกาเขตในทุกคน อย่างเต็มที่เต็มกำลังแบบ absolutely perfect แบบไม่ตกไม่หล่นกันเลยทีเดียว อีกทั้งอานิสงส์แห่งบุญดังกล่าวก็ยังจะส่งผลได้อย่างเร็วแรงและรวดเร็วอีกด้วย ส่วนว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ย เราคงจะต้องติดตามกันในวันถัดไป สำหรับวันนี้ธรรมะ is good จ้า
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.